แอนิมอลฟาร์ม ตอนที่3พวกสัตว์ตั้งใจทำงานอย่างหนักเหนื่อยยากเพื่อให้ได้หญ้า และก็ได้รางวัลตอบแทนคุ้มค่าเหนื่อย เพราะเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตเกินกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำ บางครั้งก็ยากเย็นเข็ญใจ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆทำไว้สำหรับมนุษย์มิใช่สำหรับสัตว์ อุปสรรคใหญ่อยู่ตรงที่ไม่มีสัตว์ตัวใดสามารถใช้เครื่องมือที่ต้องยืนด้วยสองขาหลัง แต่พวกหมูก็ฉลาดพอที่จะหาวิธีแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ส่วนม้าทั้งสองตัว รู้จักทุ่งนี้ทุกตารางนิ้ว แถมยังเก่งเรื่องงานลาก และกวาดยิ่งกว่าโจรกับคนงานเสียอีก พวกหมูไม่ต้องลงมือทำงานจริงๆ หากแต่คอยกำกับดูแลพวกที่เหลือ ด้วยความรู้ที่มีมากกว่า จึงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ที่พวกมันจะวางตัวเป็นผู้นำ บ็อกเซอร์กับโคลเวอร์ เอาเครื่องตัดหรือคาด มาเทียมเข้ากับตัว แล้วเดินย่ำวนรอบทุ่งรอบแล้วรอบเล่า โดยมีหมูตัวใดตัวหนึ่งตามหลัง คอยร้องว่า เอ้าสหาย หุยเลหุย หรือเอ้าสหาย ถอยหลังหน่อย ตามกรณี และสัตว์ทุกตัวไม่ว่าจะตัวเล็ก ตัวน้อยเพียงใด ต่างก็ช่วยกันเก็บเกี่ยวหญ้าคนละไม้ละมือและนำมากองรวมกันไว้ แม้กระทั่งเป็ดและแม่ไก่ก็ช่วยกันคาบหญ้ามัดเล็กๆไปรวมไว้ และเดินไปเดินมากลางแดดทั้งวัน ในที่สุด พวกสัตว์ก็เกี่ยวหญ้าเสร็จ เร็วกว่าที่โจรกับคนงานเคยทำถึง2 วัน ยิ่งกว่านั้นยังเกี่ยวหญ้าได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟาร์มนี้ ไม่มีหญ้าสักเส้นที่ถูกทิ้งเรี่ยราด แม่ไก่และเป็ดตาดีต่างไปคาบมาหมดไม่เว้นแม้แต่เส้นเดียว แถมไม่มีสัตว์ตัวใดแอบขโมยกินหญ้าอีกด้วย ตลอดหน้าร้อน งานในฟาร์มมีต่อเนื่องไม่ได้หยุดหย่อน พวกสัตว์ต่างมีชีวิตหรรษาชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อน อาหารแต่ละคำที่กินล้วนแต่ให้ความรื่นรมย์ลึกล้ำ เพราะเป็นอาหารของพวกมันเอง ผลิตขึ้นเองเพื่อตนเอง ไม่ได้มาจากเจ้านายขี้ตืด ผู้เจียดให้แบบไม่เต็มใจ แม้มนุษย์ไร้ค่าซึ่งเป็นดังเหลือบเกาะกินไม่อยู่แล้ว อาหารจึงมีเหลือเฟือให้สัตว์ทุกตัวกิน และมีเวลาว่างเพิ่มมากขึ้นด้วย ถึงแม้พวกสัตว์จะไม่เคยชินกับมันมาก่อนก็ตาม แต่ที่พบความยุ่งยากก็มีไม่น้อย เช่น ตอนปลายปีที่เก็บเกี่ยวข้าวโพด พวกสัตว์เคยใช้วิธีนวดข้าวโพดแบบโบราณ และใช้ปากเป่าร่อนเปลือกข้าวโพดออกไป เนื่องจากฟาร์มไม่มีเครื่องนวด แต่ด้วยความฉลาดของพวกหมูและพละกำลังเหลือล้นของบ็อกเซอร์ จึงทำงานได้จนสำเร็จ บ็อกเซอร์กลายเป็นที่ชื่นชมและยกย่องของใครต่อใคร สมัยโจรยังอยู่เขาก็ขยันขันแข็ง ตอนนี้เขายิ่งดูราวกับเป็นม้า3ตัวในตัวเดียวกัน บางครั้งจึงดูราวกับว่างานทั้งหมดของฟาร์มแบกอยู่บนบ่าอันทรงพลังของเขาแต่เพียงผู้เดียว เขาฉุดลากตั้งแต่เช้าจนค่ำ งานใดยากลำบากที่สุดก็ต้องเป็นบ็อกเซอร์อยู่ตรงนั้น เขาได้นัดแนะไว้กับไก่โต้งตัวหนึ่ง ให้ปลุกเขาก่อนสัตว์อื่นๆครึ่งชั่วโมง เพื่อจะอาสาใช้แรงกายทำงานตามความจำเป็นมากที่สุด ก่อนที่จะเริ่มประจำวันตามปกติ คำตอบของเขาสำหรับทุกปัญหาคือ ทุกอุปสรรคคือฉัน ฉันจะขยันทำงานให้มากขึ้นอีก จนกลายเป็นคติประจำใจของบ็อกเซอร์ไปแล้ว แต่สัตว์อื่นๆที่เหลือก็ทำงานตามกำลังของตน อย่างพวกเป็ดไก่ก็ช่วยกันเก็บเมล็ดข้าวที่ตกหล่นอยู่ตามพื้น รวมแล้วได้ข้าวโพดเพิ่มขึ้นมา5ถัง ไม่มีใครลักขโมย ไม่มีใครบ่นไม่พอใจกับอาหารส่วนที่ได้มา การทะเลาะเบาะแว้งกัดกันและความอิจฉาริษยากันตามธรรมดาของชีวิตสัตว์ในสมัยก่อน แทบจะหายไปหมดไม่เหลือ ไม่มีใครเลี่ยงงาน หรือพูดให้ถูกคือเกือบไม่มีใครเลี่ยง จริงอยู่ว่ามอลลี่ไม่เอาไหนเรื่องตื่นเช้า และมักจะเลิกงานไวโดยอ้างว่ามีก้อนกรวดติดกีบเท้า ส่วนพฤติกรรมของแมวก็ออกจะพิลึกพิลั่น ไม่ช้าก็มีผู้สังเกตว่าเวลามีงานใดเป็นต้องหาแมวไม่เจอเสมอ หล่อนจะหายตัวเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วกลับมาอีกราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนได้เวลาอาหาร หรือตอนเย็นหลังเลิกงาน แต่หล่อนก็มีข้ออ้างชั้นเยี่ยมทุกครั้ง แถมยังร้องเมี้ยวเมี้ยวอย่างน่ารัก จนใครๆไม่อาจเคลือบแคลงใจในเจตนาดีของหล่อนได้ ส่วนลาเฒ่าเบนจามินดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนไปเลยนับตั้งแต่การปฏิวัติ แกยังคงดื้อดึงทำงานช้าอย่างเช่นเคย เช่นสมัยที่โจรยังอยู่ ไม่เคยเลี่ยงงาน แต่ไม่อาสาทำงานเพิ่ม และไม่เคยเอ่ยวาจาแสดงความเห็นใดๆเกี่ยวกับการปฏิวัติ และผลที่ตามมา เมื่อมีใครถามว่าแกไม่สบายขึ้นหรอกหรือเมื่อไม่มีโจรอยู่แล้ว แกมักจะตอบว่าลาเป็นสัตว์อายุยืน พวกเจ้าไม่เคยมีใครเห็นลาตายหรอก ตัวที่ถามจำต้องยินยอมรับคำตอบปริศนานี้แต่โดยดี ทุกวันอาทิตย์จะไม่มีการทำงาน และพวกสัตว์จะกินอาหารเช้าสายกว่าปกติ1ชั่วโมง หลังจากอาหารเช้าเป็นเวลาสำหรับพิธีซึ่งมีขึ้นทุกสัปดาห์ไม่มีเว้น แรกสุดคือเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสา สโนว์บอลไปพบผ้าปูโต๊ะสีเขียวผืนเก่าของนางโจรเข้าในห้องเก็บของ เขาวาดรูปกีบเท้ากับเขาสัตว์สีขาวลงบนผ้าดังกล่าว และธงถูกชักขึ้นยอดเสาในสวนของบ้านทุกเช้าวันอาทิตย์ สโนว์บอลอธิบายว่าธงสีเขียวสื่อถึงทุ่งสีเขียวขจีของประเทศอังกฤษ ส่วนกีบเท้ากับเขาสัตว์นั้นแทนอนาคตรัฐแห่งสัตว์ ซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ถูกล้มล้างสิ้นซากไปในที่สุด เมื่อธงขึ้นสู่ยอดเสาแล้ว สัตว์ทุกตัวจะเดินออกันเข้าไปในโรงนาหลังใหญ่เพื่อเข้าชุมนุม ซึ่งเรียกกันว่าการประชุม มีการวางแผนในสัปดาห์ต่อไป รวมถึงเสนอบัญญัติและอภิปรายลงมติเรื่องต่างๆ ผู้เสนอบัญญัติก็ไม่มีใครนอกจากพวกหมู สัตว์อื่นๆนั้นเข้าใจวิธีลงคะแนนเสียงอยู่หรอก แต่ครั้นจะให้เสนอญัตติเองกลับคิดไม่ออก เท่าที่ผ่านมาสโนว์บอลกับนโปเลียนจึงเป็นตัวตั้งตัวตีในการอภิปราย แต่เป็นที่สังเกตว่าทั้งคู่ไม่ค่อยจะเห็นลงรอยกันนัก ไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะเสนออะไรมา อีกฝ่ายก็ต้องคัดค้านร่ำไป แม้กระทั่งตอนที่ลงมติในเรื่องที่ไม่มีใครสามารถแย้งได้ว่า จะจัดทุ่งหญ้าล้อมคอกหลังสวนผลไม้ไว้เป็นที่พักผ่อนสำหรับสัตว์ที่ล่วงพ้นวัยทำงาน ก็มีการถกเถียงเผ็ดร้อนรุนแรงเกี่ยวกับอายุเกษียณสำหรับสัตว์ระดับต่างๆ โดยจะปิดท้ายชุมนุมด้วยการร้องเพลงผองสัตว์แห่งอังกฤษเสมอ ส่วนช่วงบ่ายวันอาทิตย์นั้นเป็นเวลาสำหรับพักผ่อน พวกหมูได้จัดห้องเก็บบังเหียนเป็นกองบัญชาการของตน ยามค่ำคืน พวกเขาจะศึกษางานช่างเหล็ก ช่างไม้ และงานช่างอื่นๆ ที่จำเป็นจากหนังสือที่นำมาจากบ้าน และสโนว์บอลก็จะยุ่งวุ่นวายโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกับการรวบรวมสัตว์อื่นๆ ขึ้นเป็นคณะกรรมการสัตว์ ตามคำเรียกขานของเขา เขาจัดตั้งคณะกรรมการผลิตไข่ขึ้นสำหรับพวกไก่ สมาคมหางสะอาดสำหรับวัว คณะกรรมการปฏิรูปการศึกษาแห่งสหายสัตว์ป่า วัตถุประสงค์คือเพื่อฝึกหนูกับกระต่ายให้เชื่อง กลุ่มขนขาวสำหรับพวกแกะ และอื่นๆอีกมาก ยังไม่นับการจัดให้มีชั้นเรียนเขียนอ่านขึ้นในตอนค่ำ ซึ่งโดยรวมแล้วโครงสร้างเหล่านี้ล้วนแต่ล้มเหลว เช่น ความพยายามทำให้สัตว์ป่าเชื่อง ต้องล้มเลิกกลางคัน เพราะสัตว์ป่ายังคงดำเนินตัวเหมือนเดิมแทบทุกอย่าง ใครจะไปใจดีด้วยพวกมันกลับฉวยโอกาสเอาเปรียบ แมวเข้าร่วมคณะกับกรรมการปฏิรูปการศึกษาใหม่อย่างแข็งขันได้หลายวัน วันหนึ่งมีผู้เห็นหล่อนนั่งคุยกับพวกนกกระจอก ซึ่งสูงเกินเอื้อมบนหลังคา หล่อนคุยให้นกฟังว่าสัตว์ทั้งหลายบัดนี้ล้วนแต่เป็นสหายกัน และนกกระจอกตัวใดที่ต้องการลงมาบนอุ้งเท้าของหล่อนก็ย่อมทำได้ แต่พวกนกนั้นก็ยังไม่ยอมเข้าใกล้อยู่ดี ส่วนชั้นเรียนเขียนอ่านกลับได้ผลสำเร็จน่าพอใจยิ่ง ในฤดูใบไม้ร่วงนั้น สัตว์แทบทุกตัวในฟาร์มต่างพอจะอ่านออกเขียนได้ กันสำหรับพวกหมูนั้น อ่านเขียนกันได้ไม่มีที่ติอยู่ก่อนแล้ว หมาอ่านหนังสือได้คล่องพอใช้ แต่ไม่สนใจอ่านอะไรนอกจากบัญญัติ7ประการ ส่วนแพะมิวเรียลอ่านหนังสือคล่องกว่าหมาเล็กน้อย บางครั้งก็เอาเศษกระดาษหนังสือพิมพ์ที่หล่อนพบในกองขยะมาอ่านให้สัตว์อื่นๆฟังในตอนค่ำ เบนจามินนั้นอ่านหนังสือได้เก่งพอๆกับหมูตัวอื่น แต่กลับไม่ได้แสดงใช้ความสามารถนี้ เขาบอกว่าไม่เห็นจะมีอะไรควรค่าแก่การอ่าน โคลเวอร์นั้นท่องจำตัวอักษรได้ทุกตัว แต่ผสมคำไม่ได้สักที ส่วนบ็อกเซอร์จำได้ไม่ถึงตัว D ด้วยซ้ำ เขาจะใช้กีบเท้าเบ้อเริ่มเขียนตัว A B C D บนดิน แล้วยืนจ้องตัวอักษรทั้งสี่โดยหูลี่ไปข้างหลัง บางครั้งก็ส่ายผมหน้าม้าไปมา และพยายามเค้นนึกสุดกำลังว่าอักษรตัวต่อไปคือตัวอะไร แต่ก็ไม่เคยสำเร็จสักที มีอยู่หลายครั้งที่เขาจำตัวหนังสือ E F G H ได้ แต่แล้วก็พบว่าพอจำตัวอักษร4ตัวนี้ได้ เขาก็ลืมตัว A B C D ไปแล้ว สุดท้ายเขาจึงยอมพอใจแค่ตัวอักษร4ตัวแรก และช่วงหนึ่งเขาเคยเขียนมันเพื่อเตือนความจำวันละ2หน ส่วนมอลลี่นั้นไม่ยอมเรียนอักษรอื่น นอกจากอักษร6ตัวที่เป็นชื่อตัวเอง หล่อนจะเขียนชื่อตัวเองด้วยกิ่งมะเดื่ออย่างบรรจง จากนั้นเอาดอกไม้สักดอกสองดอกมาตั้งประดับไว้ แล้วเดินวนรอบๆด้วยความปลาบปลื้ม สัตว์อื่นๆที่เหลือไม่มีใครเรียนได้พ้นจากตัวอักษร A มิหนำซ้ำบรรดาสัตว์ที่โง่เขลาเช่นแกะ แม่ไก่ และเป็ด ยังท่องจำบัญญัติ7ประการไม่ได้ด้วยซ้ำ หลังจากคิดหาวิธีการอยู่นาน สโนว์บอลจึงประกาศว่า ที่แท้แล้วบัญญัติ7ประการสามารถย่นย่อลงเหลือเพียงข้อเดียวคือสี่ขาดีสองขาเลว เขาชี้ว่านี่แหละคือแก่นของหลักสัตวนิยม ใครที่เข้าใจหลักนี้โดยถ่องแท้ก็จะปลอดภัยจากอิทธิพลครอบงำของมนุษย์ แรกทีเดียวพวกนกพากันคัดค้าน เพราะคิดว่าพวกตนนั้นมีสองขา แต่สโนว์บอลได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามิใช่เช่นนั้นเลย สหาย ปีกของนกนั้น เขาแจ้งมิใช่อวัยวะสำหรับควบคุม แต่เป็นอวัยวะที่ทำให้ดันตัวเองเคลื่อนที่ไป ดังนั้นจึงต้องถือว่าเป็นเสมือนขา ข้อแตกต่างที่เด่นชัดของมนุษย์คือมือ เพราะเป็นเครื่องมือในการทำชั่ว พวกนกไม่เข้าใจคำอธิบายยาวๆที่สโนว์บอลพูดมากหรอก แต่กระนั้นก็ยอมรับคำชี้แจงของเขาโดยดี แล้วสัตว์ผู้อ่อมน้อมก็ตั้งหน้าตั้งตาท่องจำหลักการดังกล่าวจนขึ้นใจ คำว่าสี่ขาดีสองขาเลว ถูกจารึกไว้บนผนังท้ายโรงนา ตัวอักษรใหญ่กว่าและอยู่เหนือบัญญัติ7ประการ พวกแกะชอบใจหลักการนี้มาก ถึงขนาดเวลานอนเล่นในทุ่งหญ้ามักจะร้องว่าสี่ขาดีสองขาเลวสี่ขาดีสองขาเลว และร้องต่อกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างไม่เบื่อหน่ายนโปเลียนไม่สนใจบรรดาคณะกรรมการสัตว์ของสโนว์บอลเลยสักนิด เขาพูดว่าการให้ความรู้แก่สัตว์รุ่นเยาว์นั้นสำคัญยิ่งกว่ากิจกรรมใดๆ ที่ทำให้พวกที่โตแล้ว บังเอิญว่าเจสซี่กับบลูเบลต่างออกลูกหลังวันเก็บเกี่ยวหญ้าไม่นาน ได้ลูกหมา แข็งแรงมารวมกันทั้งสิ้น9ตัว ทันทีที่ลูกหมาหย่านม นโปเลียนก็พาทั้งหมดไปจากแม่ โดยบอกว่าเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบให้การศึกษาแก่ลูกหมาพวกนี้เอง เขาพาลูกหมาไปยังห้องใต้หลังคา ซึ่งขึ้นได้ทางเดียวคือจากบันไดในห้องเก็บบังเหียน ลูกหมาอยู่ในห้องใต้หลังคาแยกจากสัตว์อื่นๆ จนกระทั่งไม่มีใครจำพวกมันได้อีก ไม่ช้าเรื่องนมหายไปอย่างลึกลับก็เปิดเผยออกมา ทุกวันมันถูกนำไปผสมในอาหารหมูนั่นเอง ลูกแอปเปิลรุ่นแรกเริ่มสุกแล้ว และลงเกลื่อนกลาดบนหญ้าในสวนผลไม้ พวกสัตว์ต่างคาดเดาว่าในไม่ช้าไม่นานพวกตนจะได้รับปันผลส่วนผลไม้อย่างเท่าเทียม ทว่าวันหนึ่งกลับมีคำสั่งออกมาว่า ผลไม้ที่ร่วงมาทั้งหมดจะถูกเก็บมาไว้ในห้องเก็บบังเหียนสำหรับให้พวกหมูไว้ใช้ประโยชน์ สัตว์บางตัวได้ยินคำสั่งแล้วถึงกับบ่นพึมพำแต่ก็ไร้ประโยชน์ หมูทุกตัวต่างเห็นพ้องกันในเรื่องนี้ แม้กระทั่งสโนว์บอลกับนโปเลียน พวกหมูส่งสควิลเลอร์มาชี้แจงให้สัตว์อื่นๆเข้าใจ สหาย สควิลเลอร์ร้องเปล่า หวังว่าพวกท่านคงไม่คิดหรอกนะ ว่าพวกหมูทำไปเพราะความเห็นแก่ตัว และสร้างอภิสิทธิ์ ความจริงหมูหลายตัวไม่ชอบกินน้ำนมกับแอปเปิลด้วยซ้ำ ฉันเองก็ตัวหนึ่งละ วัตถุประสงค์อย่างเดียวที่เราเอาเจ้าสองอย่างนี้มา คือเพื่อรักษาสุขภาพ นมกับแอปเปิลมีสารอาหารที่ขาดไม่ได้สำหรับความแข็งแรงของหมู พวกหมู เราต้องใช้สมอง งานด้านการจัดการการจัดตั้งต่างๆในฟาร์มนี้ ตกอยู่แก่พวกเรา พวกเราดูแลความเป็นอยู่ของพวกท่านทั้งวันทั้งคืน ที่เราดื่มนมและกินแอปเปิลก็เพื่อผลดีแก่พวกท่านท่านรู้ไหม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกหมูทำงานไม่ได้ โจรจะกลับมาไงเล่า ใช่แล้วโจรจะกลับมาแน่นอนอยู่แล้วสหาย สควิลเลอร์ร่ำร้องจนแทบจะกลายเป็นอ้อนวอน พลางกระโดดไปซ้ายที ขวาที และส่ายหางดุกดิก แน่นอนว่าไม่มีใครในหมู่พวกท่านต้องการเห็นโจรกลับมา หากอะไรสักอย่างที่สัตว์ทั้งหลายมั่นใจเต็มที่ สิ่งนั้นก็คือพวกมันไม่ต้องการให้โจรกลับมา เมื่อได้ฟังคำอธิบายในแง่นี้พวกมัน จึงไม่มีอะไรจะคัดค้านอีก เพราะเห็นอยู่ชัดแจ้งแล้วว่า มันสำคัญที่พวกหมูจะต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ ดังนั้นพวกมันจึงเห็นพ้องโดยไม่โต้แย้งต่อกันว่า นมและแอปเปิลที่ร่วงหล่น รวมถึงแอปเปิลที่เก็บได้ทั้งหมดที่สุกคาต้น สมควรเก็บไว้สำหรับพวกหมูเท่านั้น จบตอนที่3